ขณะที่เสียงกลองเชียร์ดังกึกก้องทั่วสนาม ราวกับเสียงสะท้อนแห่งความหวังที่รอคอยมาแสนนาน นี่คือค่ำคืนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังใจและความมุ่งมั่นของผู้เล่นและแฟนบอล เมื่อมาซาทาดะ อิชิอิประเดิมคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด บี จี ในศึกพบชลบุรี เอฟซี ซึ่งนับเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของสโมสรที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และผลที่ออกมาเหนือความคาดหมาย ทีมเยือนจากกรุงเทพมหานครพลิกสถานการณ์แซงชนะไปได้ สองถึงหนึ่ง ท่ามกลางสนามที่แตกราวกับจะระเบิดจากพลังอันล้นหลามของแฟนบอล ภาพรวมก่อนเกมสะท้อนแรงกดดันได้ชัดเจน บี จี เพิ่งแต่งตั้งอิชิอิเป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการและทันทีต้องรับบททดสอบหนัก เมื่อต้องบุกมาเยือนชลบุรีซึ่งเป็นทีมที่มีความมั่นใจในบ้านรวมถึงเสียงเชียร์ที่หนุนหลังอย่างดุเดือด ขณะเดียวกันแฟนบอลทั่วไทยต่างจับตามองการเคลื่อนไหวของอิชิอิกับบทบาทใหม่ของเขาในฐานะผู้จัดการทีมใหญ่ของไทยลีก เมื่อเริ่มเกมเสียงแฟนบอล กระต่ายแก้ว แผ่ซ่านไปทั่วสนามทุกจังหวะทุกการผ่านบอลทุกขยับของผู้เล่นถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ในขณะที่ฝั่ง ฉลามชล ก็ไม่ยอมปล่อยให้คู่แข่งครอบครองได้ง่าย ทีมของชลบุรีเปิดเกมเคี่ยวลากดินตั้งแต่แรก ทั้งใช้ปีกและริมเส้นบทบี้สร้างโอกาสหลายครั้งแต่ บี จี ภายใต้การคุมทีมของอิชิอิแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการรุกกลับและจัดระบบรับให้แน่นขึ้น เมื่อถึงช่วงกลางครึ่งแรก บี จี เริ่มตั้งเกมได้ดีขึ้นใช้การโยกบอลเร็วและเปิดมิติใหม่จากแดนกลางของผู้เล่นที่ได้รับคำแนะนำอย่างชัดเจนจากโค้ชใหม่ การประเดิมนัดแรกของอิชิอิจึงไม่ได้มาเพียงแค่การเปลี่ยนโค้ช แต่รวมถึงการเปลี่ยนวิธีคิดของทีม จากทีมที่บางครั้งโดนบุกจนเสียสมาธิกลายเป็นทีมที่มีการเคลื่อนที่พร้อมสลับตำแหน่ง และมีความผิดพลาดน้อยลงทีละน้อย เมื่อเสียงนกหวีดในครึ่งแรกดังขึ้น ผลยังเสมออย่างสูสีแต่มันเป็นแค่การเปิดทางสำหรับสิ่งที่ตามมาครึ่งหลัง ครึ่งหลังเริ่มขึ้นพร้อมกับความเร้าใจที่เพิ่มขึ้น ทีมจากกรุงเทพมหานครกลับมาอย่างมีสีสันด้วยแท็กติกที่ดูเปลี่ยนไป แดนกลางกดสูงขึ้นเลือกใช้ช่องว่างให้เกิดประโยชน์และเมื่อโอกาสมาถึง บี จี สามารถขึ้นนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ อย่างพลิกโผฝั่งชลบุรีไม่ท้อถอยดึงเกมบุกได้หลากหลายไม่นานก็ฮึดตามมาเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง สร้างบรรยากาศบนอัฒจันทร์ให้ลุกเป็นไฟ แต่พลังใจของ บี จี ไม่ลดน้อยไปกว่าใคร หลังจากได้ประตูตีเสมอทีมเยือนได้รับแรงกระตุ้นที่ชัดเจนจากอิชิอิและทีมงานทำให้พวกเขาเดินหน้าบุกต่อและในช่วงท้ายเกมด้วยลูกวางบอลเร็วและเปิดโอกาสจากริมเส้น บี จี สามารถซ้ำลูกเตะเปิดให้ได้ประตูชัย สองถึงหนึ่ง พลิกเกมอย่างยอดเยี่ยมเป็นภาพที่แฟนบอลจดจำได้ไม่รู้ลืม สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือสปิริตในทีมภายใต้การนำของอิชิอิแม้จะเป็นนัดแรกแต่ทีมแสดงให้เห็นความเข้าใจในแนวทางไม่ใช่แค่การตั้งรับแล้วหาจังหวะสวนแต่เป็นการตั้งบทรุกที่มีโครงสร้างและเมื่อเสียงนกหวีดจบลง บี จี ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั้งเยือนและเจ้าถิ่น ด้วยจำนวนผู้ชมที่แออัดในสนามราวกับว่าสนามนั้นแตกได้จริงจากพลังเชียร์ ทุกคนล้วนตะโกนส่งแรงเชียร์จนเสียงประสานเป็นหนึ่งเดียว นี่คือค่ำคืนแห่งการปลดล็อก ปลดล็อกความหวังปลดล็อกจิตใจทีมและปลดล็อกศรัทธาของแฟนบอลที่ตามติดมาตลอด หลังจบเกมอิชิอิให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขและความมิได้เปรียบว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีและหวังจะพัฒนาต่อเนื่อง เขาเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญคือการมีวินัยในการเล่น และการสื่อสารระหว่างผู้เล่นซึ่งจะเป็นหัวใจในการเดินหน้าไป เป้าหมายใหญ่ของสโมสรเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นกล่าวว่าการสร้างสิ่งใหม่อาจไม่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่การเดินหน้าอย่างมีแบบแผนคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ซึ่งแฟนบอลได้เห็นผลลัพธ์แรกแล้วในแมตช์นี้ สำหรับแฟนบอลของ บี จี นี่คือหัวใจที่เบิกบาน การได้เห็นทีมของตนสามารถกลับมาชนะได้ในสถานการณ์ที่ไม่ใช่ง่าย และยังทำได้เมื่ออยู่ภายใต้ความกดดันจากสนามเยือน เมื่อเสียงเพลงประจำทีมดังขึ้นหลังจบเกม และผู้เล่นเดินไปรอบสนามเพื่อขอบคุณแฟนบอล มันคือภาพความประทับใจที่แพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดีย และกลายเป็นที่พูดถึงในแวดวงฟุตบอลไทยทันที ไม่เพียงแค่การชนะที่สำคัญแต่คือการชนะด้วยสไตล์และวิธีที่มีความหมายต่อการเดินหน้าของทีม เป็นการส่งสัญญาณว่า บี จี มุ่งมั่นและพร้อมแล้วสำหรับฤดูกาลนี้ ในขณะที่ชลบุรีแม้จะเสียประตูแต่แฟนบอลของพวกเขาก็ยังอยู่เต็มสนาม แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนที่ไม่ลดน้อย และการเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แน่นอนว่าทีมเจ้าบ้านจะต้องกลับไปทบทวนและปรับจูนเกมของตนเองอีกครั้ง เพื่อไม่ให้เสียแต้มบนถิ่นในวันพรุ่งนี้ ค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่การเก็บสามแต้มของ บี จี แต่คือการเริ่มต้นของยุคใหม่ยุคที่แฟนบอลหวังว่าจะได้เห็นการเล่นที่มีคุณภาพ มีแพสอชันมีความท้าทายและมีผลลัพธ์ที่ตอบแทนการรอคอยมายาวนาน ยุคที่ทีมพร้อมจะเกิดใจขึ้น อย่างแท้จริงสื่อและแฟนบอลต่างย้ำว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ บี จี อาจกลายเป็นหนึ่งในทีมที่พูดถึงมากที่สุดของไทยลีก และอิชิอิอาจกลายเป็นโค้ชที่แฟนบอลไทยจดจำไปอีกนาน ยามที่เสียงเพลงแห่งชัยชนะยังคงก้องอยู่ในใจของแฟนบอล ยามที่ผู้เล่นยกมือขึ้นแสดงความขอบคุณ และยามที่โค้ชคนใหม่ยิ้มรับแสงแฟลช นี่คือช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่จะถูกเล่าขานต่อไปว่า คือหนึ่งที่สนามแตกกำลังใจเพียบเกิดใจขึ้น